เนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าพรบเนี่ยมันเป็นภาคบังคับนะคะดังนั้นใครอะที่ต้องเป็นคนทำคะป๊า
คนที่ต้องซื้อพรบก็คือหนึ่งเจ้าของรถ หรือผู้ครอบครองรถนะ เจ้าของรถหรือผู้ครองรถเนี่ยนะ ถ้าเกิดเป็นไฟแนนซ์เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ ดังนั้นมันก็จะต้องไปกับผู้ครอบครองที่เป็นผู้ผ่อนไฟแนนซ์แต่ว่าอีกคนนึงก็ต้องทำเลยใครที่ใช้รถ คุณจะยืมรถใครใช้คุณต้องตรวจสอบว่ารถมีประกันภัยหรือเปล่า นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตำรวจตรวจสอบแล้วรถคุณไม่มีประกันภัยนะมีโทษปรับ 20,000 นะคนละหมื่นเขาปรับเจ้าของรถ แล้วก็ปรับผู้ใช้รถ เพราะฉะนั้นถ้าหลายๆคนก็จะมีคำถามบอกว่าถ้าเกิดเจ้าของรถกับผู้ใช้รถคนเดียวกันล่ะ ก็สองกระทงอยู่ดีเขาบอกปรับนะฮะคนที่ใช้รถที่ไม่ตรวจสอบให้ไม่มีประกันภัยขณะที่เอารถมาใช้ แล้วก็ไปไล่จับคนที่เป็นเจ้าของรถที่ไม่ซื้อประกันภัย ถามว่าถ้าเกิดจะโดนแค่กระทงเดียวได้มันได้รถจอดอยู่ไง รถจอดอยู่ในบ้านไม่มีผู้ขับขี่ นะก็ต้องไปถามว่าใครเป็นเจ้าของรถก็ปรับเจ้าของรถเพราะฉะนั้นส่วนมากกำลังตำรวจคงมีไม่มากพอที่จะไปตามจับทางบ้านเวลาขับรถเจอด่านหรือเกิดเหตุก็ตรวจเลย คนขับกับเจ้าของรถเป็นคนเดียวกันปรับสองกระทงละกระทงละหมื่นก็ 20,000 ละแต่ว่าคิดว่าตำรวจคงไม่ใจร้ายนะอาจจะปรับขั้นต่ำสัก 2,500 5,000 ก่อนนะแต่ว่ามีสิทธิ์ปรับเป็นหมื่นอันนั้นคือโทษแล้วนะครับ
ค่ะแล้วเจ้าของรถที่เราพูดถึงเนี่ยต้องเป็นเจ้าของรถที่เป็นรถที่จดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกของประเทศไทยเท่านั้นหรือเปล่าคะป๊า
ไม่จดก็ได้นะรถที่นำเข้ามาจากประเทศต่างประเทศหรือรถที่มาเที่ยวบ้านเราอย่างเช่นมาเล ลาวพม่าที่ขับรถเข้ามาต้องซื้อพรบบ้านเรา รถป้ายแดงที่จะจดทะเบียนก็ต้องซื้อพรบเพื่อไปจดทะเบียน นะรถที่มาทำการซ่อมแล้วนะถูก คนขนส่งไม่ยกเลิกป้ายละนะ จะไปทำป้ายใหม่ก็ต้องต่อพรบถึงจะทำได้แม้กระทั่งนะไม่มียังไม่ได้ต่อทะเบียนก็ต้องซื้อพรบเพราะถือว่าคุณขับรถในท้องถนนมีความเสี่ยงละ นั้นพรบเป็นตัวหลักเลยนะครับ
แล้วจริงๆแล้วพรบเนี่ยกับบางคนเข้าใจว่าพรบกับตัวภาษีเนี่ยมันคือตัวเดียวกัน
ไม่ใช่แล้วนี่คือความเข้าใจผิดเลยนะ ประชาชนเข้าใจว่านะ ถ้าไม่ซื้อพรบนะ ต่อภาษีไม่ได้แค่นั้นเอง นะไม่ซื้อพรบทุนโดนจับแค่นั้นเองเพราะนั้นภาษีมันก็ส่วนภาษีนะไม่เสียภาษีต้องซื้อพรบภาษีมันก็แค่ แล้วแต่รถแต่ละรุ่น แต่พรบถ้าไม่ซื้อเกิดมีเหตุขึ้นมา การคุ้มครองไม่เกิดอ่ะ นะเพราะฉะนั้นคนเจ็บนะคนขับอาจจะรักษาแค่ 30,000 นะผู้ขับขี่ที่ประมาทนะ คนเจ็บรักษาถึง 80,000 ก็เสียชีวิต 500,000 ต่อคนต่อครั้งเท่าไหร่ล่ะ แล้วแต่รถล่ะเพราะฉะนั้นคุณค่าของกฎหมายพรบเนี่ยนะมีคุณค่ามหาศาลเลยอยู่ที่เราจะรู้หรือเปล่านั่นเอง
คุณค่าของพรบป้าบอกว่ามันมีคุณค่ามหาศาลแต่ตะกี้ป้าก็บอกก่อนหน้านั้นแล้วว่าถ้าสมมติ แต่ถ้าเราไม่ทำอ่ะเรามีโทษปรับถึงกระทงละ 10,000 บาทถูกไหมคะกระทงละ 10,000 บาท
ใช่ปรับทั้ง ผู้ขับขี่และปรับเจ้าของรถเพราะฉะนั้นถ้าท่านเกิดต้องมายืมรถใครมาขับ ถ้าเขาอนุญาตสิ่งที่ต้องตรวจสอบเลยว่ารถคันนี้มีพรบไหม ขาดอายุก็ถือว่าไม่มีนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเนี่ยนะท่านได้มีเงินเตรียมไว้หรือยังนะถ้ารถคันนั้นเป็นรถที่จดไม่เกิน7ที่นั่งท่านได้เตรียมเงินไว้5 ล้านหรือยัง ถ้าเกิดรถจดเกิน7ที่นั่งท่านได้เตรียมไว้10 ล้านหรือยัง ท่านจะยอมจ่ายเบี้ยเล็กๆน้อยๆอย่างมอเตอร์ไซค์เนี่ยเบี้ยแค่300กว่าบาท นะเก๋งแค่600กว่าบาท หรือท่านจะต้องเตรียมเงินนะถึงกับ5 ล้านหรือ10 ล้านล่ะ นะหลายๆคนคิดว่าโอ้มันเยอะขนาดนั้นเหรอใช่ครับนะ เพราะฉะนั้นนี่แหละที่เรียกว่า ถ้าเกิดไม่ทำมีคุณอันนั้นเรามีโทษมาเลยครับ
เพราะจริงๆแล้วอ่ะโทษมหันต์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าแค่เฉพาะค่าปรับ กระทงละหมื่นเท่านั้นนะแต่หมายความถึง
มี ผลถึงคดีด้วยนะครับนะ ในเมื่อถ้าเกิดไปชนอยู่เขาแล้วคุณเป็นฝ่ายประมาท นะในการจ่ายความบาดเจ็บของ ผู้เสียหายผู้ประสบภัยหรือทำให้ชีวิตเขาเสียไปเนี่ยนะ คุณไปบอกว่าไม่มีเงินจ่าย เวลาขึ้นศาลเนี่ยนะ คุณจะตอบศาลไงเอาว่าไม่มีเงินจ่าย โอกาสติดคุกสูงนะครับนะอันนี้คือเหตุผลที่นะไม่ซื้อพรบมีโทษมหันต์เลยครับ
นะคะทีเนี้ยเรารู้ถึงโทษของการไม่มีพรบแล้วก็เลยจะให้ป๊าป๊าช่วยอธิบายถึง ประโยชน์หรือคุณค่าของการมีพรบ นะคะ
เรายกตัวอย่างสักมอไซค์ละคันหนึ่ง นะ มอไซค์นะ เดี๋ยวให้ทางทีมงานขึ้นรูปมอไซค์นิดนึง นะ ขึ้นแล้วใช่ไหมแต่ว่าทางนี้เราไม่เห็นใช่ไหม
เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะดีเลย์นิดนึง
โอเค
นะคะ
อย่าจะใหม่ต้องเอาไปนะโอเคแต่ผมพูดก่อน มอไซค์คันนี้เนี่ยนะ มันนั่งกันเท่าไหร่9 คน ถามว่าในแง่กฎหมายผิดไหมครับนะ ผิดแน่นอน มอไซค์นี้จดทะเบียนแค่2ที่นั่ง ไม่เกิน2เนี่ยนั่ง9นะ แล้วมอไซค์คันนี้เนี่ย คนขับรถอาจจะประมาทก็ได้จู่ๆอาจจะไปเจอถนนลื่นแล้วล้มไป นะแล้วเกิด ตายหมดล่ะสมมตินะ เกิดจากความประมาทของผู้ขับขี่คนนี้คนเดียวอะ เบี้ยคันนี้แค่300กว่าบาท ความเสียหายมหาศาลเลยถ้าเกิดไม่จ่ายเบี้ย300กว่าบาท นะ ผู้คนในที่นี้ไม่มีการคุ้มครองเลยมันก็ไปเดือดร้อนหน่วยงานของรัฐเราเรียกว่าคปภ.คปภ.ก็จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลเนี่ยนะ ตามใบเสร็จเป็นจริงไม่เกินนะ30,000 บาท ในฐานะผู้ประสบภัย นะถ้าเกิดเสียชีวิตก็ให้ 35,000 ทุกคนเลยนะ แต่ถ้าเกิดมีพรบเบี้ยแค่300กว่าบาทเนี่ย พรบรถคันนี้นะ300กว่าบาทนะ เกิดถ้ารถคันนี้เกิดคว่ำมาแล้วเกิดตายขึ้นมา ในนี้8คนผู้โดยสาร รวมทั้งคนขับคนนึงเป็น9คนนะ ผู้ขับขี่เป็นฝ่ายประมาทเนี่ยรับผิดชอบแค่ 35,000 เอง นะ แต่ผู้ประสบภัยนะไม่ได้เด็กแรกเกิดที่อยู่ในรถที่ พ่อแม่พาอยู่นั่งหน้ารถบ้างอยู่ในถังบ้างพวกนี้มันต้องคุ้มครองหมดเลยนะ ถ้าเกิดตายขึ้นมาล่ะ คนละ500,000 8 คน4 ล้านละ คนขับ 35,000 4 ล้าน 35,000แต่ถ้าเกิดตายขึ้นมาเนี่ยนะกับเบี้ยแค่300กว่าบาท เพราะฉะนั้นจะต้องซื้อประกันต้องจ่ายถึงกี่ชาติล่ะ ถึงจะได้เงิน4 ล้านกว่าบาท เป็นไปได้เหรอไปดูในกรมธรรม์เลยนะต่อครั้ง5 ล้านสำหรับรถที่จดไม่เกิน7ที่นั่งไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ รถเก๋งที่จดไม่เกิน7ที่นั่งและรถบรรทุกทุกชนิดเลย แล้วถ้าเกิดเป็นรถเกิน7ที่นั่งอย่างรถทัวร์รถตู้อย่างนี้อันนั้นคุ้มครองเป็นต่อครั้ง10 ล้านเอาล่ะเราคุยเรื่องรถจักรยานยนต์นะ
แต่อย่างเคสเนี้ยค่ะรถจักรยานยนต์น่ะจริงๆแล้วรถจักรยานยนต์เนี่ยเขาให้นั่งกันแค่สองคนเต็มที่แต่เนี่ยนั่งกันมาตั้ง9 คนอย่างเงี้ยพรบจะคุ้มครองครบทุกคนเหรอคะ
ถูกต้อง ถูกต้อง พรบไม่มีข้อยกเว้นแต่อย่างเก่งก็เจอเรื่องของกฎหมายนะกฎหมายในกฎหมายจราจรก็เขียนว่า บรรทุก เกินจำนวนที่นั่งอย่างนั้นจดแค่2ไปนั่งสัก9อย่างเก่งก็โทษปรับ แต่เวลาเกิดเรื่องพรบปฏิเสธไม่ได้พรบจะเขียนว่าผู้ประสบภัยนะทุกท่านนะถ้าเกิดเสียชีวิตนะคนละ500,000นะแต่ไม่เกิน5 ล้านต่อ1ครั้ง ยังไม่ใช่แค่นี้นะ เกิดโมอไซค์คันนี้นะ ไปตัดหน้านะรถพ่วง มี2ทะเบียน นะถ้าเกิดจากความประมาทของรถพ่วง นะ ผู้โดยสารในนี้เนี่ย ทั้งหมดรวมทั้งผู้ขับขี่ด้วย นะ ได้คนละ1 ล้าน 9 คนก็9 ล้านละนะ แต่เสียดายว่านะ รถพ่วงมี2กรมธรรม์ กรมธรรม์ตัวรถกับตัวพ่วง
ตัวหัว อืม
หัวกับหางนะหัว ไม่เกิน5 ล้านต่อครั้ง หางก็ไม่เกิน5 ล้านเพราะ10 ล้าน นะ ผู้โดยสารรวมทั้งผู้ขับขี่9 คน คนละ1 ล้านก็9 ล้านละก็ไม่เกินวงเงิน นี่ไงคุณอนันต์ นะ ถ้าเกิดบังเอิญว่า พิสูจน์แล้วว่ารถพ่วงก็ผิด โมไซค์ก็ผิด นะ จะว่าโชคดีหรือโชคร้ายโชคร้ายตายไปละ ไม่ได้ใช้เงินนะโชคดีคือทายาทนะได้คุ้มครอง3กรมธรรม์โมไซค์1กรมธรรม์ โมไซค์คุ้มครองต่อครั้งไม่เกิน5 ล้านคนละไม่เกิน500,000นะทั้งจักรยานยนต์คือโมไซค์ทั้งรถพ่วงและตัวหัวลาก นะ3กรมธรรม์นะกรมธรรม์500,000ก็1.5 ล้านละ อันเนี้ย เบี้ยประกันรถพ่วงคันนึงก็ประมาณ 2,000 กว่าบาท 1,000 กว่าบาท จักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์300 กว่าบาทนะ อันนี้แหละถ้าเกิดมีประกันไปคุณอนันต์เลย ในการอยู่บนท้องถนนเนี่ยนะหลายๆคนบอกว่า ฉันถูกชนท้าย คนที่มาชนท้ายไม่ใช่ ถูกเสมอนะไม่ใช่ผิดเสมอนะเพราะฉะนั้นเราอยู่ข้างหน้าเขาชนท้ายเรานะมันอยู่ที่ว่าคุณขับรถเกินจำกัดความเร็วไหมคุณตัดหน้าเขาหรือเปล่าโอกาสเกิดเหตุมันมีอยู่สูง เพราะฉะนั้นถ้าคันไหนเป็นฝ่ายประมาทคันนั้นต้องรับผิดชอบตามพรบเลยนะ รถมอเตอร์ไซค์ไปชนรถพ่วง นะ รับรองว่ารถพ่วงไม่เป็นไรมอเตอร์ไซค์เจ็บหนักเลย ถามว่าถ้าเกิดเจ็บขึ้นมาค่ารักษา 80,000 ไม่เกิน 80,000 สำหรับผู้โดยสารทุกคน ยกเว้นผู้ขับขี่ได้แค่ 30,000 ไม่เกินนะ แต่ถ้าเกิดตายขึ้นมาเนี่ยนะผู้โดยสารแต่ละคนแต่ละคนได้ถึง 500,000 ละ นี่คือสิ่งที่ บางครั้ง หลายๆคนชอบพูดบอกว่ารถเล็กเป็นฝ่ายถูกเสมอไม่จริง นะเพียงแต่เวลาถ้าอยู่บนถนนเนี่ยนะ รถใหญ่ไม่อยากจะถ้าเกิดไม่ชัดเจนก็ไม่อยากจะต่อสู้ทางคดีก็อาจจะรับผิดไปก็ได้ นะเพราะกลัวว่าถ้าเกิด ต่อสู้คดีแล้วผลออกมาว่ารถเล็ก นะเป็นฝ่ายถูก คดีได้มีการต่อสู้กันละโอกาสที่จะ รอการลงอาญาก็ไม่มี โอกาสก็ติดคุกสูงเพราะฉะนั้นรถเล็กชนรถใหญ่รถเล็กส่วนมากจะเจ็บตัวมากกว่า รถใหญ่อย่างนี้ก็เสียหายเป็นทรัพย์สินนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นนี่แหละคือเหตุผลบอกว่านะรถใหญ่จะเสียเปรียบรถเล็ก
อืม
นะแต่จริงๆแล้วตามกฎหมายคือ จราจรฉบับเหมือนกันหมดแหละนะเพียงแต่ว่ารถเล็กโอกาสเจ็บตัวมากกว่าหรือตายมากกว่านะ
แต่ตะเกียที่ป้าบอก1.5 ล้านนี่ต้องบอกก่อนนะว่านี่เฉพาะพรบนะยังไม่รวมถึงความคุ้มครองภาคสมัครใจนะ
ใช่
ยังไม่รวมถึงความคุ้มครองภาคสมัครใจ
ใช่ นะ การขับรถเนี่ยนะ เป็นสิ่งที่น่าเสี่ยงเลย พวงมาลัยอยู่บนมือแฮนด์อยู่บนมือเรา ถ้าเกิดพลาดโอกาสติดคุกสูงเลย ถ้าคุณไม่มีประกันภัย นะ รถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งไปชนในกอบาดเจ็บ นะรักษา 80,000 แล้วเกิดตายขึ้นมานะ 500,000ต่อหนึ่งชีวิตนะครับนะ ถามว่าถ้าคุณไม่ได้ซื้อพรบหรือลืมต่อ แล้วเวลาถ้าเกิดขึ้นศาลเนี่ยคุณจะตอบศาลยังไงอะ ตอบศาลได้ว่าผมไม่ได้ซื้อพวกคิดว่าไม่จำเป็น แล้วเกิดมีการตายมันก็ไม่เป็นเหตุบรรเทาโทษเพราะว่าคุณไม่ได้จ่ายนะรักษาพยาบาลให้คนเจ็บหรือไม่ได้ชดเชยนะ ค่าเสียหายของชีวิตของบุคคลภายนอกที่คุณไปละเมิดเขาล่ะ
อืม
ในบ้านเราเนี่ยมีข้อเสียอยู่มากๆเลย คนที่ติดคุก ออกมาเนี่ยนะ ไม่มีงานทำตกงานศาลตัดสินจำ3 ปีหรือปีครึ่ง ออกมาตกงานหมดเลยเพราะชาวบ้านเขาเข้าใจว่าคนคนนี้เป็นคนไม่ดีไม่ใช่ การขับรถชนคนตายหรือชนคนบาดเจ็บสาหัสเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุไม่ใช่อาชญากร ถ้าอยากจะบอกกับทุกคนบอกว่า คนสองคน คนหนึ่งขี้ขโมย ฉ้อโกงลักทรัพย์ปล้นทรัพย์ชิงทรัพย์ แต่คนหนึ่งนะขับรถชนคนตายชนบาดเจ็บสาหัสติดคุกออกมาแล้วออกจากคุกด้วยกัน ถามมาในฐานะผมเป็นผู้ประกอบการผมจะรับคนที่ขี้โกงหรือคนที่ขับรถชนคน ผมรับคนที่ขับรถชนคนดีกว่าเพราะนั่นเป็นอุบัติเหตุไอ้ขี้โกงนั่นนะเพราะฉะนั้นสังคมต้องให้การยอมรับว่าคนที่เกิดเหตุนะเขาไม่ใช่อาชญากร ถ้าเรามีงานเราไม่ให้เขาทำ นะเขาไม่มีเงินใช้เขาก็มาไปอาชญากรอาจจะมาปล้นคุณหรือผม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือชักชวนเขาไปเป็นสมาชิกศรีกรุงดีครับเขาจะได้มีงานทำด้วย ดีไหมครับ
ทีนี้เมื่อกี้ป้าบอกว่า ต่อครั้งเนี่ยดูจากอุบัติเหตุแต่ละครั้งถ้ารถไม่เกิน7ที่นั่งเนี่ยคุ้มครองสูงสุดที่5ล้านบาทแต่ถ้ารถเกิน7ที่นั่งคุ้มครองสูงสุดที่
10 ล้านถูกต้อง
10 ล้านบาทต่ออุบัติเหตุแต่ละทีเนี้ยให้ป้าสรุปว่าถ้าเกิดหนึ่งไม่ได้พูดถึงต่อครั้งนะพูดถึงต่อคนเนี่ยต่อคนเนี่ยได้สูงสุด
ถูกต้อง
เท่าไหร่ต่อคนเพราะเมื่อกี้เราบอกว่าถ้าเสียชีวิตได้500,000ต่อคนถ้าแสดงว่า500,000นี่ได้ทุกคนไหม
ในกรมธรรม์เนี่ยถ้าเกิดตายขึ้นมา
อืม
ถ้าตายคาที่500,000แต่ถ้าเกิดตายไปตายในโรงพยาบาลมันก็จะมีชดเชยนะค่าที่อยู่ในโรงพยาบาลอีกวัน200ไม่เกิน20วันเพราะฉะนั้นในกรมธรรม์จะคุ้มครองต่อคนเนี่ย500,000กับ 4,000 ไม่เกินนี้หรอก
500,000กับ4,000
4,000นะอันนี้
แสดงว่าเราดูจ่ายตามจริงถูกไหมป้าคือถ้าสมมติไม่ตายก็ไม่ได้500,000นะถ้าไม่ตายก็ไม่ได้500,000นะ
จะทำจริง อยากจะบอกว่า ถ้าเกิดมีการตายเกิดขึ้นนะ
อืม
ผมคิดว่าคุณเบิกใบมรณบัตรอย่างเดียว500,000เลยแล้วก็บิลอีกใบหนึ่ง
อืม
4,000 จบละ ไม่ต้องไปเบิกค่ารักษาพยาบาลแล้วมาเบิกค่าปลงศพมันก็เป็น2ต่อเพราะเสียชีวิตอยู่แล้วมีใบมรณบัตรใบหนึ่งก็จ่าย500,000แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่เขาก็จ่ายค่านอนในโรงพยาบาลไม่เกิน20วันวันละ200ก็ 4,000จบละ
อ่า โอเคสรุป
นั้นคุ้มครองต่อคน500,000กับ 4,000 ไม่เกิน
อ่า
แล้วต่อครั้งไม่เกิน5ล้านสำหรับรถที่จดทะเบียนไม่เกิน7ที่นั่งแต่ถ้าเป็นรถตู้รถทัวร์ที่จดเกิน7ที่นั่งก็10ล้านต่อครั้งก็ได้
อืม
หลักคิดง่ายๆเลย
สรุปก็คือค่ารักษาได้มาก่อนจ่ายตามจริงไม่เกิน 80,000
ใช่ถูกต้อง
ถ้าเกิดนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลอีกจ่ายไม่เกินจ่ายเป็นค่าชดเชยรายวัน
ใช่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 วันละ 200
วันละ 200 บาทไม่เกิน20 วัน
ไม่เกิน 20วัน
และเกิดว่าสูญเสียอวัยวะในภายหลังก็คือจ่าย เป็นไปตามว่าสูญเสียอวัยวะอะไร200,000ถึง300,000 ประมาณนี้ไหมคะ
สมมติว่าเราถูกชนแล้วต้องตัดนิ้วทิ้ง
อืม
เราสูญเสียนิ้วไปนิ้วจะบอกว่านิ้วหนึ่งข้างหรือหนึ่งข้อเนี่ยคุ้มครอง200,000
อืม
แต่เรารักษาแล้ว 80,000 นะเราจะไปเบิก 280,000ไม่ได้เราต้องตัดออก
ตัดทิ้ง
80,000 เบิก120,000นะไม่เกินนะฮะอันนี้หลักการถ้าเกิดเสียชีวิตขึ้นมานะไม่ใช่จ่ายไป 80,000 แล้วมาจ่าย 500,000 ไม่จ่ายก็ 80,000 หักออกก็ไป 420,000 แล้วก็มีค่าห้องด้วยที่นอนโรงพยาบาลอีก20 วันก็ 4,000 ก็ได้ ง่ายๆ
นั้นเบิกตัวที่สูงสุดแต่ทั้งนี้บวกค่าชดเชยรายวันไปอีก
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
200 บาท20วันดังนั้นต่อคนเนี่ยได้ไม่เกิน 504,000 บาทต่อคนทั้งนี้ต่อครั้ง
ถูกต้อง ถูกต้อง
ไม่เกิน5ล้านหรือ10ล้านตามที่ได้อธิบายไปก่อนหน้านี้นะคะตามที่อธิบาย
การที่เราพูดเรื่องมอเตอร์ไซค์คันนี้เนี่ยนะยังอยากจะพูดถึงว่า รักษา 80,000 เนี่ยถ้าเกิดรถคันนี้มอเตอร์ไซค์คันนี้ไปคว่ำ นะ มีคนบาดเจ็บสาหัสต้องผ่าตัดสมองคนหนึ่งสองคนนึงนะมันเอา8คนเอาคนหนึ่งก็พอนะแต่ไม่พอละผ่าตัดสมองมันเป็นหลายหลายแสนอ่ะเพราะฉะนั้นมันจะมีประเภท3สำหรับมอเตอร์ไซค์เนี่ยเบี้ยละพันกว่าบาทเท่านั้นเองอ่ะ มันก็ยังมีคุ้มครองอีก500,000ต่อคนอีกละ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีรักษาไป 80,000 แล้วไม่พอ ภาคสมัครใจหรือประเภท3ตัวนี้ยังคุ้มกว่า 500,000 เพราะฉะนั้นในการบาดเจ็บเนี่ยนะ บ่อยครั้ง ที่คนขับรถไปชนคนบาดเจ็บแล้วมีพรบอย่างเดียวนะต้องผ่าตัดแขนหรือขาหักเนี่ยโรงพยาบาลของรัฐนะเขามีหมอไม่พอ เพราะฉะนั้นเข้าไปโรงพยาบาลของรัฐปุ๊บเนี่ยนะหมอโดยมากก็จะให้พันเฝือกไปก่อนอะไรต่างๆแล้วลอยสัก15 วัน 20 วันหมอว่างเรามาผ่าตัดให้จะต้องทนเจ็บไปเพราะ 80,000 มันไม่สามารถไปนอนในเอกชนได้ แต่ถ้าเกิดมีการคุ้มครองประเภท3เข้ามานะ อีกวงเงินเดี๋ยวนี้ขั้นต่ำคือ 500,000 ละยังมีวง 500,000 เพราะฉะนั้นเวลาเกิดขับรถไปชนใครก็แล้วแต่สามารถนอนพยาบาลของเอกชนได้เลยนะผ่าตัดใส่เหล็กประมาณ 200,000 200,000 กว่าเพราะฉะนั้นในส่วนที่เกิดจากพรบก็เบิกจากภาคสมัครใจสิครับนะนี่คือสิ่งที่เป็นประโยชน์กับคนขับรถทุกคนเลยนะถ้าเกิดใจไหวนะเราคิดว่าต้องเบี้ย 1,700 นะตกวันหนึ่ง 3-4 บาท 4-5 บาทนะประหยัดค่าน้ำเครื่องดื่มอะไรหน่อยๆหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ซื้อได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันไม่มีนะ โอกาสจะติดคุกก็สูงอันนั้นจะหนักนะครับ
ทีเนี้ยบางคนก็คิดว่าเฮ้ยถ้า